ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบางปูนแซมไซที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาตกเบ็ดนะครับ นี่มาตกเบ็ดปลา กระตรบ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ มาลองตกเบิ่งครับ ถือว่าครับ นี่เอาเบ็ดมาสองหลังครับ หลังนี้มันตอดตัวพี่น้อง นั่นนั่นนั่น นี่ครับ <laughs> มาแล้วตัวหนึ่งครับโอ้กินเลิกเลยว่ะ กระตรบครับ ตบหน่อย กินเลิกแท้เอาอย่างไรใดเนาะออกได้ ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งอีกแล้ว ปลากระตรบ โอ้นั่นน่ะ ล้างนางกับผ้าจมไปเลยโอ้โห จมไป ว่าหันคือมัน โผล่ขึ้นมาขึ้นแล้ว ป้ายังกินเล่นนี่พี่น้อง มันเหงื่อแล้วว่าหลังข้างหลังนี่ ป้าอย่างหนอกินเล่นที แต่ดึงแห้งนะพี่น้อง ดึงวุบวุบไปเลยวะ มันบ่ติด กินเล่นอยู่ครับ แต่มันกินแห้งอยู่คือปลากระต๊อบเลย นาน โอ้พี่น้องลุดลุดลุด โอ้ดื่นเหรอแม่ มันกินเล่นกันเรียกว่าป้าหยังมันกิน ดึงเล่นตอดเล่นอยู่นี่แหละครับ เอาไหม กินอีกบ่ หนีไปแล้วว่าพี่น้อง ถือบางหันหมดอยู่ พี่น้อง เอา นี่ครับเห็นบ่ครับ ลงไปแล้ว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  นั่นนั่นดึงไปแล้วดึงไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ดึงไปแล้ว นี่ครับ ดึงอีกแล้ว โอ้กุ้งมีแต่แม่ใหญ่ๆพวกพี่น้อง นี่ แม่ไข่ตัวนี้ อีกมีหมู่อีก ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้วครับ เบิ่ง ปลาหยัง ตอดแล้ว ปลาหยังมาตอดเล่น คันใส่ไปมันก็ดึงวืบไปเลยเขาไปนอนนั่น ว่าสิมั่นใจสิถึกอยู่ มันมาตอดเล่นแมบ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 อยู่จังซี่ก็บ่คือ ปลายางแมบแมบแมบทั้ง สองหลังเลยพี่น้อง ปลายางกิน เบิ่งครับติดบ่อยู่บ่นี่กินบ่ ยา คือจะเงียบนะตอดอยู่ อ้ายหมดเหยื่อแล้ววะ ปลาหยังกินเล่นพี่น้อง บ่ติดมานี่ดิ้นยุบยุบ นี่ กินเล่นตอนเล่นอยู่นี่แหละ โอ้ดึงไปแล้วครับดึงไปพุ่น ไปแล้ว ปลาหยังเนาะกินเล่นดีเนาะ ใส่สิปากขาวไปหยังนี่บ่พี่น้อง กินเล่นตอดเล่นอยู่นี่ มื้อนี้ใส่ทุกสองหลังเลยครับ มันกระโดดเล่นอยู่ นี่พวกปลาขาวนะครับ กินแล้วถึกแล้วครับก็ ตอดแล้วตอดแล้วครับ นอนนะ จมไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วนั่น นั่น พร้อมจุ่มแล้วครับพร้อมจุ่มแล้ว ยึบ นี่ครับ เดี๋ยวครับแล้ว เหลือตัวหนึ่งครับ สร้างแต่เสียดายตัวหนึ่งให้พี่น้องโอ้ยหากินยากเลย อาจจะป้ากินตัวหนึ่งใส่เวลาจน ตกมาตั้งแต่4 โมงเช้าครับตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งเลยครับได้ปลา4 ตัว หากินยากกินลำบากพี่น้อง เบ็ดก็บ่ใครกินครับ ทำแต่จะได้ตัวหนึ่งก็ใส่เวลาจน เบิ่งอีกครับมื้อนี้ตอนอยู่บ้านก็ อากาศก็ว่าลมบ่มีนะมันเงียบๆเลยเรามาตกเบ็ดเบิ่งก่อนนะ พอมาฮอดหนองแล้วโอ้ลมคักลมแน่ขึ้น เริ่มลมมาแล้วครับมื้อนี้อากาศ ฟ้าก็ครึ้มๆครับพี่น้อง ฟ้ามืด ก็เป็นบ่แดดดอกครับบ่แดดจ้าแล้วครับ ตามแต่เสียดายแต่ละตัวพี่น้องต้อง นั่งลุ้นนั่งรอจน ปลาบ่กินเบ็ด แต่เรื่องปลามันหลายโพดเอาพี่น้องมีไผเฮ็ดหยังมันได้ปานใดดอกครับ มันบ่ทันถึงยามมันกินเบ็ดบ่ ใส่ไปก็เงียบจังซี่แหละพี่น้อง ซ้ำแต่สิเห็นมาตอด ปลาหยังเนาะ ตอดเล่นอีกแล้วครับ ถ้าเบิ่ง ปลาหยัง ถ้ามันตอดเล่นแบบนี้มันบ่คือแล้วพี่น้อง มันว่าปลากระตบ ถ้ามันกินนี่มันบ่ยาก ใส่ไปมันก็ตอดมับมับมับ ตอดแฮงครับ มับมับกับไผจม ปลาปลอมจมเลยก็ซิดได้เลยครับ อันนี้มันตอดเล่นครับ สงสัยเป็นปลาขาวครับ ปลาขาวกับปลาปักเป้านะครับ เงียบครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตกเบ็ดก็บ่หมานดอกครับ หากินมื้อนี้หากินยากครับ ได้ปลากระตบน้อยสี่โตครับ อันนี้ก็ตะเว็นก็บ่ายแล้วครับ บ่ายโมงพอดีเลยครับ บ่หมานเลยครับ หากินยากครับ มื้อนี้ลม ลมแฮง ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆ ต่อไปอีกครับ จะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ